มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาจารย์ต๋องประกาศยุติบทบาทหลังฟันธงพระพุทธรูป เพิ่งทำการหล่อมาได้ไม่ถึง 2-3 เดือน จากที่นายพยุงศักดิ์อัครเกื้อกูลหรือว่าอาจารย์ต๋อง ฉายาครูบาทอง ผู้เชี่ยวชาญด้านโลหะวิทยา ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ โดยวิเคราะห์ว่าโลหะจมดินจมน้ำไม่ถึง 100 ปี มันจะยุ่ยผุกร่อน ทะลุจนพรุน ไม่มีเหลือเป็นองค์พระพุทธรูปสมบูรณ์แบบอย่างที่ขุดเจอในวันนี้ ฟันธงพระพุทธรูปดังกล่าวอายุประมาณ 50 ปี มีอายุไม่ถึง 500 ปี เพิ่งทำการหล่อได้ไม่ถึง 2-3 เดือน และมีคนมือดีเอามาฝังสดๆใหม่ๆ พร้อมทั้งท้าพิสูจน์ ซึ่งเรื่องดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตลาวเป็นอย่างมากนะคะ ล่าสุด 19 พฤษภาคม อาจารย์ต๋องพยุงศักดิ์ออกมาโพสต์ ยุติบทบาทในเรื่องการขุดพบพระพุทธรูปในครั้งนี้ ผ่านทาง Facebook ระบุว่า เรียนสื่อทุกสำนัก ก่อนอื่นผมขอกราบขอบคุณสื่อทุกสำนักที่ติดต่อเข้ามาและเชิญผมไปออกรายการของท่าน ผมขอใช้ช่องทางนี้แจ้งสื่อมวลชนทุกท่านว่า ไม่ต้องติดต่อมาแล้วนะครับ ผมขอหยุดบทบาทของผมในเรื่องนี้ และที่ผมโพสต์ผ่านๆมา ผมคิดว่าข้อมูลมีเยอะเพียงพอแล้วสำหรับการนำเสนอข่าวของท่านอีกประการหนึ่ง หากผมไปออกสื่อเรื่องนี้ก็จะบานออกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่จุดจบสิ้น ผมขอโทษคนลาวและคนไทยที่ทำให้ท่านเข้าใจผิดในการที่ผมโพสต์เตือนให้ระวัง จากขบวนการพุทธพาณิชย์ที่จ้องจะดูดเงินในกระเป๋า โดยนำเอาความเชื่อความเคารพ นับถือพระพุทธรูปมาเป็นเครื่องมือแล้วก็สินค้าของลัทธิของเขา ผมลืมไปว่าเงินมันก็เงินของคุณเอง ความเชื่อความงมงายมันก็เป็นเรื่องของใครของมัน ผมไม่ควรไปเกี่ยวข้องไปหวังดี ไปห่วงท่านตั้งแต่แรกแล้ว สรุปคือ ผมขอยุติบทบาทในเรื่องของการขุดค้นพบพระพุทธรูปในครั้งนี้ครับผม สุดท้ายนี้ผมขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ แม้แต่กลุ่มคนลาวที่เข้ากล่นด่าผม ผมก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญเช่นกัน ผมไม่โกรธเลย ผมอโหสิกรรมให้หมดทุกคนเลยนะครับ คำพูดที่ดีและไม่ดีของเราที่เคยสาดใส่กัน ก็ขอให้มันสูญสลายไปกับกาลเวลาที่ผ่านมา และขอให้มันผ่านไปครับ จงอย่าได้มีเวรมีกรรมแก่กันและกันเลย สวัสดีครับ อาจารย์ต๋อง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ